สวัสดีครับ ครับวันนี้อยู่กับผมเอี่ยไผ่ล้อมครับ ครับวันนี้อยู่กับผมเอี่ยไผ่ล้อมเหมือนเดิมครับ ครับวันนี้จะมาดูแพะหลวงปู่อ่ำวัดหนองกระบอกครับผมตัวจริงๆที่เขาเล่นกันน่ะสากลนิยมเนี่ยเขาเล่นกันแบบไหนคนพื้นที่ที่สายตรงเนี่ยเขาเล่นกันแบบไหนพี่ลองดู อันนี้เป็นศีลลุงเขื่อง ตัวนี้เขาเผือก เล็กสุดแล้วนะตัวนี้เล็กสุดแล้วนะ แต่ว่าสวยมากพี่ดูไหม โอ้โหคลิปเลยเนี่ย คือแพะหลวงปู่อ่ำเนี่ย ถ้าเป็นขาวควายเผือกนะพี่นะ ราคาจะโดดไป2 เท่า สมมุติว่าเขาดำ700,000เขาเผือกเนี่ยอาจจะถึง 1.5 ล้านถึง 1.7 ล้าน 1.8 ล้านแล้วแต่เลยนะพี่นะ บางทีขึ้นไป3 เท่าก็มี4 เท่าก็มีแล้วแต่ว่าเจ้าของเขาจะหวงขนาดไหนใช่ ตัวนี้ไม่ได้ใช้เลยพี่แชมป์เลยเนี่ย นี่พี่ดูเบอร์เขาเผือกเลยพี่ดูเบอร์เลยไหมจี๊ดไหมสุดยอดแล้วแบบเนี้ย อย่างเงี้ยคือแพะแท้สากลนิยมนะพี่นะแบบนี้ต้องแบบนี้นะ แม่เขาเรียกหางวงพระจันทร์งเขื่องพี่ ไม่มีใครแกะเก๊ได้ไม่มีเลยพี่เพราะมันแกะยากมาก และรอยเครื่องไม้เครื่องมือพี่ดู โบราณอ่ะ ที่ดูการเจาะด้านหน้า วิธีการขึ้นโครง บ้านผมเรียกว่าวิธีการขึ้นโครงหรือลายมือช่างลายมือคนเราเองอ่ะพี่ดูด้านหน้านะ พี่ดูด้านหน้า ศึกษาต้องรู้ให้จริงพี่ต้องเป็นตัวจริง แม่ดูด้านหน้าอ้าวแม่ ดูการทำองศาเขาดูการเจาะของเขาไหมเห็นไหม ดูหน้าตาดูตาดูหน้าให้พี่ดูอ่ะฮะ แล้วดูหางแล้วดูตรงตูดตรงก้นอ่ะท้ายอ้าว เหมือนกันเป๊ะเลยเห็นไหมท้ายกันเลย เนี่ยพี่อย่างเงี้ยเขาเรียกว่าวิธีการขึ้นโครง จำไว้แพะเก๊แท้เก๊แท้เนี่ยวัดตรงนี้ หนึ่งวิธีการขึ้นโครง สองความเก่าและอายุ และก็ศิลปะ พวกเนี้ยอย่างเงี้ย เหมือนกัน ดูง่ายพี่เล่นง่ายแพะเล่นง่ายใครบอกแพะเล่นยากโอ้แพะเล่นง่ายสุดในบรรดาเครื่องรางนะพี่ผมจะบอกให้ แต่ตัวจริงหายากที่สุดในบรรดาเครื่องราง เพราะมันมีน้อยพี่ เนี่ยผมเปิดอกเลยเนี่ยวันนี้ มาให้ความรู้เลยนะ รับซื้อด้วยพี่ใครมีมาหลักแสนมาพี่สวยมา ซื้อครับแบบนี้เลยนะ เขาเผือกก็หลายๆแสนก็ซื้อนะพี่นะด้วยดูแล้วจำให้แม่นดูแล้วจำให้แม่นพี่แบบนี้เลยอย่าให้พลาด ครับผม โอเคครับ สวัสดีครับผม